สวัสดีครับ พบกับช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้เราจะไปสวนมะนาวนะครับ แถวสุขุมวิทนะครับ ปุณณวิถี สิบเจ็ด หรือสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นทางด่วนนะครับ รถจะติดสักหน่อย เป็นธรรมดานะครับ ของคนกทมที่รถจะติดนะครับ วันนี้ว่างๆครับ เลยหนีไปสวนมะนาวดีกว่า เดี๋ยวจะไปต่อน้ำนะครับ ต่อท่อน้ำเพื่อทำระบบน้ำหยด ให้มันยั่งยืนนะครับผม ตอนนี้เราใช้แบบเติมน้ำอยู่นะครับ มันยังไม่ยั่งยืนเพราะว่าน้ำหมดเราต้องคอยไปเติม แล้วซึ่งเอ่อเราขับรถไปเนี่ยมันใช้เวลานะครับผม โดยประมาณสักสี่สิบนาที ถามว่าไกลไหม ไม่ไกลนะครับ แต่รถมันติด เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวสาธุประดิษฐ์นะครับ ข้างหน้าเราซ้ายมือจะเป็นเซ็นทรัลพระรามสามนะครับเราเข้าช่องพิเศษนะครับ หรือ Easy Pass นี่เอง ไปกันเลย เดี๋ยวถึง เดี๋ยวถึงสุขุมวิทร้อยหนึ่งแล้ว ผมจะถ่ายอีกทีนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นทางด่วนครับ เพราะรถมันติด คงต้องใช้เวลานะครับ เรามาชมรถติดกันดีกว่านะครับ รถเยอะมากครับ ตอนนี้ก็สิบโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ วันศุกร์แห่งชาติของคนกรุงเทพ รถก็จะเยอะประมาณนี้นะครับครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ สวนมะนาว แถวสุขุมวิทนะครับ ร้อยหนึ่ง ปุณณวิถีนะครับผม ซอยย่อย วันนี้ก็มาดูครับ พอดีทำเกี่ยวกับน้ำหยดไว้นะครับ นะครับ เพราะเราไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ ก็เลยต้องทำระบบนี้ไว้ นี่ไม่ได้ดู มาสัก สองอาทิตย์นะครับ ยังโอเคอยู่เพราะมันมีระบบน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็เป็นถังลูกเต๋านะครับ เป็นพระเอกของเรานะครับ คอยป้อนน้ำให้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังรกอยู่นะครับเพราะเนื่องจากเราไม่ได้มาสองอาทิตย์ คราวที่แล้วมาก็ตัดนะครับแต่ยังตัดไม่เสร็จเพราะเนื่องจาก อีกฝั่งหนึ่งมันน้ำยังท่วมอยู่นะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วน้ำยังท่วมอยู่ เราก็เลยไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยแดงนะครับ ที่เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้ว อ้อยแดงนะครับ สังเกตง่ายๆครับ นะครับ ก้านนะ สีแดง ช่วยล้างไตล้างอะไรได้นะครับ พวกเบาหวานนะครับ ใช้ได้หมด ครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับพามาดูสวน มะนาวเฉยๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ อันนี้ต้นกล้วยนะครับ อันนี้ตอนประตูเรานะครับ รู้สึก จะมีกล้วย ออกมาอยู่ข้างกำแพง ครับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม งวดนี้นะครับสองเก้าสี่ไม่ได้ใบนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้